بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พบกับพี่น้องในรายการอิบาดะห์ที่สวยงามรายการนี้นะครับเราจะพยายามพูดกับพี่น้อง ในการปฏิบัติอิบาดะห์ที่ทำให้ พวกเรามีความสุขขณะทำอิบาดะห์ และทำให้อิบาดะห์ของเรานั้นเป็นอิบาดะห์ที่ถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรพูดอยู่คำหนึ่งนะครับเป็นคำพูดที่สวยงามมากพวกเราถ้าพิจารณาแล้วจะเข้าใจว่าการที่อัลลอฮ์ตอบรับอิบาดะห์นั้นเป็นเรื่องสำคัญขนาดไหนนะครับ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้บอกว่า ถ้าหากว่าข้าพเจ้ารู้ว่าอัลลอฮ์ตอบรับอิบาดะห์ของข้าพเจ้าเพียงสองรักอะห์เพียงสองรักอะห์นะครับเขาจะไม่ทำอะไรอีกเลย อันที่จริงเนี่ยคนที่อยากจะทำอิบาดะห์เขาก็จะทำอิบาดะห์ตลอดชีวิตนะครับนั่นเป็นนิสัยของมุมินเพราะมุมินรู้สึกว่าอิบาดะห์นั้นมีความสำคัญเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตของเขา แต่อับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรได้ได้รู้สึกว่าถ้ามีการการันตี ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับอิบาดะห์ของเราเพียงสองรักอะห์นั้นเขาจะไม่ทำอะไรเลย เขาอ้างหลักฐานด้วยนะครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่าเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าอินนามายะตะกับบัลุลลอฮุมินัลมุตตะกีนแท้จริงนั้นอัลลอฮ์ทรงตอบรับ จากบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ แสดงว่าคนที่อัลลอฮ์รับอิบาดะห์เขาเพียงสองรักอะห์นี่แสดงว่าคนเหล่านั้นน่ะเป็นคนที่มีตักวาแล้วคนที่มีตักวานี่จะได้อะไรอัลลอฮ์บอกว่าในอัลกุรอานติลกัลญันนะตุลลตีนูริซุมินอิบาดินามันกานะตะกียะนี่แหละคือสวรรค์ที่เราจะให้เป็นมรดกแก่ผู้ที่มีตักวาผู้ที่จิตภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องลองคิดดูสิเราละหมาดวันหนึ่งกี่รักอะห์เรากล่าวซิกรุลลอฮ์กี่ครั้งและมีใครสามารถฟันธงได้นะครับว่าอัลลอฮ์ตอบรับอิบาดะห์ของเขา แต่เราสามารถรู้สัญญาณแสวงหาสัญลักษณ์ที่จะทำให้ พวกเรานี่สบายใจระดับหนึ่งนะครับว่าอิบาดะห์ของเราเนี่ยถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความรู้แบบนี้เนี่ยน่าสนใจไหมครับพี่น้องเรามัวแต่ละหมาดมัวแต่ทำอิบาดะห์แต่เราไม่รู้เลยว่าอิบาดะห์เนี่ยใช้ได้หรือไม่ได้ อิบาดะห์นี่มีผลต่อชีวิตของเราหรือไม่มีผล คนที่ทำอิบาดะห์อย่างเป็นประเพณีก็ขอให้ละหมาดจะได้มันพ้นไปภาระตรงนี้จะได้พ้นไปขอให้จ่ายซะกาตเนี่ยจะได้พ้นไปขอให้ไปทำฮัจญ์เนี่ยจะได้เรียกว่าเป็นฮะจีเป็นฮัจญะว่าพ้นไป สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไม่ทำให้พวกเราเนี่ยลิ้มรสชาติความหวานของอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้แก่ปวงผู้ศรัทธาทั้งหลาย หน้าที่ของเราที่จะต้องหาความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้สอนพวกเราให้ละหมาดอิริยาบถต่างๆที่นบีสอนเนี่ยไม่ได้สอนให้ปฏิบัติอย่างเดียว แต่สอนพวกเราเนี่ยให้มีจิตวิญญาณขณะทำอิบาดะห์ด้วย เป็นเรื่องแปลกนะครับว่ากุรอานไม่ได้พูดถึงเรื่องลักษณะการทำละหมาด ว่าจะวางมือยังไงจะตักบีรยังไงจะจะรุกูอแบบไหนจะสุญูดแบบไหนจะวางมือแบบไหนเนี่ยในกุรอานไม่มีนะครับทั้งหมดเลยมีในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่ากุรอานทั้งทั้งที่ไม่ได้พูดพูดถึงรายละเอียดของการละหมาดนะ แต่พูดถึงคุชูอของการละหมาดนั่นคือจิตวิญญาณของการละหมาดอัลลอฮ์กล่าวว่าในกุรอานหลายที่หลายอายะทีเดียว อายะหนึ่งในซูเราะห์อัลมุอ์มินูนซึ่งเป็นคุณสมบัติของบรรดาผู้ศรัทธาพระองค์กล่าวว่ากัดอัฟละฮัลมุอ์มินูน โดยแน่นอนแล้วบรรดาผู้ศรัทธานี่ประสบความสำเร็จแน่ๆใครล่ะครับบรรดาผู้ศรัทธานี่เขาทำอะไรกัน คุณสมบัติแรกของคนเหล่านี้นะครับอัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูน บรรดาผู้ที่เขาเมื่อละหมาดแล้วเนี่ยเขามีคุชูเขามีความนอบน้อมเขามีสมาธิ เขามีความสำรวมตนมีการรวบรวมสมาธิความสนใจในการทำอิบาดะห์ของเขา เป็นเรื่องแปลกไหมครับพี่น้องทำไมกุรอานจะต้องระบุเรื่องคุชู ซึ่งบรรดาอุลามะเกือบทั้งหมดเลยบอกว่าเรื่องคุชูเนี่ยเป็นรุกุลของการละหมาดรุกุลของการละหมาดแต่รุกุลอื่นๆนะครับเรื่องรุกูเรื่องสุญูดเรื่องอะไรต่างๆที่เป็นรายละเอียดเนี่ย ในกุรอานทำไมไม่มี มอบให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้แจงรายละเอียดเหล่านี้แต่ส่วนคุชู ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากของการละหมาด เป็นเรื่องที่ทำให้บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยจะลิ้มรสชาติของการละหมาด จะรู้สึกว่าการละหมาดของเขาเนี่ยมีการติดต่อระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการละหมาดที่บ้านเราเรียกกันละหมาดนะครับ ภาษาอาหรับก็เรียกกันซอลา ซอลานี่แปลว่าการติดต่อมาจากอัสซิละซิละแปลว่าติดต่อ และการที่เราจะติดต่อกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ไม่ต้องมีเบอร์โทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องมีเลขาไม่ต้องมีอะไรเลยเราจะติดต่ออัลลอฮ์เนี่ยก็คือเราเข้าเฝ้าพระองค์อัลลอฮุอักบัรนี่ละหมาดแหละ ขณะที่เราละหมาดนี่เราทำอะไรบ้างครับพี่น้อง เราจะเราจะยกมือกล่าวตักบีรอ่ะแค่ยกมือกล่าวตักบีรเราต้องคิดนะครับว่าไอ้ที่ยกมือเนี่ยมันมันมีเคล็ดลับอะไรบ้าง มันมีเหตุผลอะไรบ้างกล่าวอัลลอฮุอักบัร มันมีเคล็ดลับอะไรบ้างทำไมไม่กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ล่ะ ไอ้ที่เราละหมาดแล้วแล้วก็กอดอกเราจะกอดอกหรือจะวาง ข้างล่างนิดนึงหรือข้างล่างกว่านี้อีกนิดนึงมันมีเหตุผลไหมและอันไหนที่มันมีคุชัวมากกว่า และขณะที่เราจะเปลี่ยนอิริยาบถต่างๆจะกล่าวอัลลอฮุอักบัรซะมีอัลลอฮุลิมันฮะมิดะจะจะรุกูจะโค้งจะวางศีรษะยังไงทั้งหมดเลยเนี่ยมันเป็นมันเป็นกริยามันเป็นการปฏิบัติที่มีความหมาย ต้องศึกษาครับ ไม่ใช่ศึกษาว่าอ๋อเวลาเวลาตักบีรต้องกล่าวต้องทำอย่างนี้แล้วต้องวางมือแบบนี้ต้องกอดแบบนี้แล้วไม่รู้เคล็ดลับนี่มันทำไมทำไมต้องทำแบบนี้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ การละหมาดห้าวักตูที่ท่านนบีขึ้นไปยังชั้นฟ้าที่เจ็ดเนี่ยเพื่อรับบัญชาจากอัลลอฮ์ใช้ให้บรรดาบ่าวของพระองค์ในละหมาดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ว่าการละหมาดแบบนี้เนี่ยเราจะละหมาดเปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนกริยาอย่างเดียวแล้วไม่มีความหมายเป็นไปไม่ได้ ความละหมาดนี่มันเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์กลางเป็นจุดสำคัญในชีวิตของบรรดามุสลิมีน ซึ่งจะต้องมีความรู้มากปัญหาปัจจุบันนี้ ว่ามุสลิมส่วนมากเนี่ยไปสนใจในเรื่องภายนอกซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญภายนอกนี่หมายถึงว่าการละหมาดด้วยอวัยวะอวัยวะจะวางยังไงจะยกมือยังไงจะรุกัวยังไงอันนี้เราศึกษากันอย่างละเอียดละเอียดถี่ถ้วน แต่ภายในของการละหมาดล่ะครับความหมายของการละหมาดความหมายของทุกคำพูดที่เรากล่าวในละหมาด มันมีความหมายแม้กระทั่งอิบาดะห์อื่นๆนะครับเช่นเราอาบน้ำละหมาดเรากล่าวอะไรก่อนอาบน้ำละหมาดหลังอาบน้ำละหมาดเรากล่าวอะไรบ้าง เวลาเราได้ยินอาซานเนี่ยเราได้ยินอาซานและกล่าวกล่าวนี่เราต้องต้องเข้าใจอะไรไหมให้อาซานเนี่ยมีความหมายมีเคล็ดลับ ต่อการทำอิบาดะห์ของพวกเราทั้งหลาย สำคัญมากนะครับ หากพวกเราต้องการให้การละหมาดของเราเนี่ยมีผลต่อชีวิต ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า อินนัสศอลาตะตันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร แท้จริงการละหมาดนั้นมันห้ามผู้ศรัทธานี้ไม่ให้ทำความชั่ว ไม่ทำความลามก แต่ปรากฏว่าเราละหมาดแล้วก็มีความชั่วแสดงว่าการละหมาดของเรานี่มันมีอะไรสักอย่างที่มันขาด เราละหมาดแล้ว ไม่อยากจะละหมาดนานนั่นแสดงว่าเราเบื่อใช่ไหม เราเหนื่อยใช่ไหม ทำไมดูบอลได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วไม่เบื่อเลยครับพี่น้องเทียบแล้วเนี่ย จะเห็นว่า ความสุขของเราไม่ได้อยู่กับการละหมาดซึ่งสภาพนี้มันตรงข้ามตรงกันข้ามกับสภาพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้บอกว่าจุอิลัตกุรเราะตุอัยนีฟิศศอลาห์ ความสุขของข้าพเจ้าเนี่ยอยู่ที่การละหมาด ความสุขของท่านนบีเนี่ยอยู่ในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แล้วท่านนบีเนี่ยเวลาจะหงุดหงิดหรือจะรำคาญหรือจะอะไรนี่จะบอกกับบิลาลนี่อะริฮนาบิฮายาบิลาลโอ้บิลาล เมื่อไหร่จะอาซานสักทีเนี่ยเราจะได้สบายใจ เพราะนบีจะรู้สึกว่าความสบายใจของท่านเนี่ยอยู่ที่การละหมาด ซอฮาบะห์บอกว่าเวลาท่านนบีเครียดกานะอิซาฮะซะบะฮูอัมรุน ท่านนบีเครียดเรื่องนึงแล้วต้องคิดคิดเรื่องเรื่องนึงเรื่องใดเนี่ย ฟะซิอะอิลัสศอลาห์นบีจะรีบละหมาดเลยเห็นไหมนบีสอนพวกเราเนี่ยเวลา เวลาเครียดเรื่องนึงไม่รู้จะเลือกอันไหนนี่ให้ละหมาดอิสติคอเราะห์ เวลามีเนียมะอัลลอฮ์ให้มานี่มีความโปรดปรานนี่ให้ให้ชุกรให้สุญูดชุกรต่ออัลลอฮ์ การละหมาดนี่มันเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นกิจวัตรสำคัญมากนะครับในชีวิตของเรา ที่เราจะกินกับข้าวกินอาหารบางอย่างนะครับเราพิถีพิถันนะ ใครมาให้สูตรอาหารอย่างหนึ่งอย่างใดนี่เราต้องไปตรวจสอบด้วยสูตรนี้มันใช่ไม่ใช่แล้วเวลาทำนี่มีเคล็ดลับอะไรบ้างมันจะได้อร่อย นี่เรื่องอาหารที่เราบริโภคแสวงหาความสุขให้แก่ลิ้นให้แก่ปากท้องของเรา แล้วเรื่องละหมาดที่มันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเราล่ะครับพี่น้องไม่ควรที่จะศึกษาเรียนรู้ อะไรที่ทำให้การละหมาดของเราเนี่ย ได้เกิดขึ้นซึ่งความสุขกับเราไหมสมควรที่จะศึกษาเรื่องนี้ไหมนี่แหละครับคือรายการของเราอิบาดะห์ที่สวยงามเราจะมาพูดประเด็นนี้เรื่อยๆนะครับซึ่งอิบาดะห์ของเราในอิสลามเนี่ยมีมากมายมีละหมาดมีซะกาตมีถือศีลอดมีการประกอบพิธีฮัจญ์ แค่พูดเรื่องการอาบน้ำละหมาดนี้ก็ยาวแล้วครับพี่น้อง แล้วในโอกาสหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะพยายามพูดในสิ่งที่มันใกล้ตัวมาก สิ่งสำคัญที่เราจะต้องมาทบทวนกันนะครับว่าเราพร้อมหรือยังที่จะศึกษาความรู้เหล่านี้นะครับให้มาปรับปรุงการอิบาดะห์ของเราให้สวยงาม ในโอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์ครับเราจะมาพบกันและก็พูดกันในเรื่องอิบาดะห์ที่สวยงามครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์